จะเป็นอย่างไรถ้าไทยจัดการกับกัมพูชาแบบเดียวกับที่อเมริกาทำกับเวเนซุเอลาและการทำการแบบนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างมาฟังกันนะครับ โดยถ้าใครตามข่าวจะเห็นได้เลยนะครับว่าอเมริกาทำการบุกจับผู้นำเวเนซุเอลาได้แล้วนะครับและถ้าไทยทำแบบนี้บ้างจะเป็นอย่างไร โดยอย่างแรกเลยนะครับทางการไทยจะทำการเลียนแบบโมเดลอเมริกานะครับก็คืออเมริกาเนี่ยนะครับก่อนจับผู้นำเวเนซุเอลาเนี่ยก็จะส่งสายลับเข้าไปเพื่อสังเกตกิจวัตรประจำวันนะครับเช่นการกินนะครับการใช้ชีวิตประจำวันการออกกำลังกายทางการไทยก็ทำแบบเดียวกันก็คือส่งหน่วยความมั่นคงเข้าไปแทรกซึมตามปอยเปตนะครับและคาสิโนต่างๆและพนมเปญนั่นเองเพื่อตามหาว่าฮุนเซนนั้นมีรูปแบบการใช้ชีวิตอย่างไรบ้างนะครับ โดยทางกองทัพอากาศไทยจะทำแบบอเมริกานะครับก็คือการใช้กำลังทางอากาศนะครับในการระดมโจมตีโรงไฟฟ้าโรงจ่ายน้ำมันของกัมพูชานะครับทำให้ระบบต่างๆเนี่ยในกัมพูชาไม่สามารถใช้งานได้เพราะโรงไฟฟ้าและโรงจ่ายน้ำมันเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งถูกโจมตีนั่นเองแบบเดียวกับที่อเมริกาทำกับเวเนซุเอลานะครับ โดยทางการไทยนั้นจะใช้ เอฟ สิบหก และ Gripen ในการทำลายแนวตั้งรับต่างๆของกัมพูชานะครับโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าและเรดาร์ต่างๆนะครับที่จะเอาไว้เตือนภัยนั่นเอง โดยทางไทยนะครับจะทำลายระบบเรดาร์เช่น ที เอช เอส สามหนึ่งหนึ่ง ของกัมพูชานะครับซึ่งจะเอาไว้ตรวจจับการบุกรุกทางอากาศของไทยหลังจากทำลายได้แล้วก็จะปล่อยนะครับในส่วนของการโจมตีทางกำลังภาคพื้นดินและเฮลิคอปเตอร์เข้าไปนั่นเองโดยอเมริกาใช้หน่วย Delta Force นะครับกองทัพบกไทยจะใช้หน่วยจู่โจมหรือหน่วยเรนเจอร์นะครับโดยใช้โมเดลแบบเดียวกันก็คือก่อนทำการบุกคฤหาสน์ฮุนเซนเนี่ยนะครับกองทัพไทยจะต้องฝึกจำลองนะครับคฤหาสน์ฮุนเซนนะครับฝึกจนเชี่ยวชาญนั่นเองทั้งการเข้าตีการถอนตัวนะครับจะเป็นการจำลองนะครับบ้านของฮุนเซนนะครับซึ่งหน่วยเรนเจอร์ของไทยจะทำเหมือนกับหน่วย Delta Force ของอเมริกาก็คือทำการฝึกซ้อมนะครับเป็นเวลาหลายเดือนนั่นเอง และแน่นอนนะครับหลังจากที่กองทัพอากาศทำการโจมตีโรงไฟฟ้าและโรงจ่ายน้ำมันแล้วจะทำให้ไฟฟ้าในกัมพูชาใช้การไม่ได้นะครับจะมีบ้านไม่กี่หลังที่ใช้ไฟได้ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคฤหาสน์ของฮุนเซนนั่นเองนะครับหน่วยเรนเจอร์ที่แทรกซึมเข้าไปเนี่ยก็จะทำการโอบล้อมรอบนะครับบริเวณคฤหาสน์ฮุนเซนเอาไว้นั่นเองนะครับ และหน่วยเรนเจอร์ของไทยก็จะทำการแทรกซึมไปยังบ้านของฮุนเซนนะครับทำการจัดการนะครับจับนะครับบอดี้การ์ดของฮุนเซนไว้นะครับและทำการบุกเข้าไปเพื่อเตรียมตัวจับฮุนเซนนั่นเอง โดยหน่วยเรนเจอร์ของไทยนะครับจะคอยจัดการกับหน่วย บี เอช คิว นะครับที่วางกำลังอารักขาฮุนเซนอยู่รอบๆนั่นเองแต่ด้วยฝีมือของหน่วยเรนเจอร์เนี่ยนะครับทำให้ปฏิบัติการนี้เป็นไปได้อย่างง่ายดายซึ่งหน่วยเรนเจอร์จะใช้ยุทธวิธีแบบ ซี คิว บี นะครับในการบุกขึ้นไปในบ้านของฮุนเซนนั่นเอง และหลังจากที่จัดการ บี เอช คิว และจับตัวฮุนเซนเสร็จแล้วนะครับก็จะทำการถอนตัวอย่างรวดเร็วนั่นเองและหลังจากที่จับฮุนเซนได้แล้วก็จะรีบถอนตัวอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อกลับสู่ประเทศไทยและดำเนินคดีกับฮุนเซนนั่นเองนะครับ